ใส่แป้งเข้าไปในหนังไก่เลย
ใส่ขยำเลย
ขยำเลย
ใช่
เพราะว่าผสมมาเรียบร้อยแล้ว
ใช่ครับ
ไฟอะไรต้องได้นะคะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
คือสุก
ถูกแล้วครับ
สุกแล้วนะคะ เนี่ยพร้อมทาน นี่ นี่อ่า
อันนี้ก็จะเป็นชุดละยี่สิบบาทฮะแล้วจะมีเอ็นไก่มีหนังไก่
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็เห็ดฮะแล้วก็
อืม
เอ็นกระดูก
เอ็นกระดูก
ส่วนอกไก่
อ๋อ เป็นเอ็นกระดูกไก่นะคะ
ใช่ฮะ
แล้วเห็นว่ามีคลุกผงด้วย มีรสอะไรบ้างคะ
มีมีรสชีสกับรสดั้งเดิมครับจะเป็นรสดั้งเดิมของที่ร้านครับ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยใดแห่งใด ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ โมก็อยู่ที่ตลาดนัดแคมป์สนค่ะ อยู่ที่วัดแคมป์สนเลยนะคะ ที่เขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ ที่นี่นะคะ ตลาดใหญ่มากๆเลย มีทั้งของสดแล้วก็ของสำเร็จรูปนะคะ เป็นตลาดตอนเย็นค่ะ แล้วคลิปนี้นะคะ โมจะมาถ่ายร้านของกินเล่นค่ะทุกคน ซึ่งทำง่ายขายดีแล้วก็น่ากินมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีคลุกผงหลายรสเลย จะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ นั่นคือร้านลุงจันทร์ไก่เขย่าค่ะ
น้องเห็นออกรายการเลยมั้ยเนี่ย น้องโมมากิน Channel ใช่ไหม
ใช่ค่ะ <laughs> สวัสดีค่ะพ่อค้า
สวัสดีครับ
ขายอะไรราคาเท่าไหร่บ้างคะ
อันนี้ก็จะเป็นชุดละยี่สิบบาทฮะแล้วจะมีเอ็นไก่มีหนังไก่
ค่ะ ค่ะ อ่า
ก็เห็ดฮะแล้วก็
อืม
เอ็นกระดูก
เอ็นกระดูก
ส่วนอกไก่
อ๋อ เป็นเอ็นกระดูกไก่
ใช่ฮะ
นะคะ แล้วเห็นว่ามีคลุกผงด้วย มีรสอะไรบ้างคะ
มีมีรสชีสกับรสดั้งเดิมครับจะเป็นรสดั้งเดิมของที่ร้านครับเป็นที่ร้าน
อ๋อจะมีรสชีสกับรสดั้งเดิมนะคะ
ใช่ฮะดั้งเดิมก็จะเป็นสูตรของของลุงจันทร์ครับ
อันนี้เป็นเห็ดค่ะ
มีรสชีสกับรสดั้งเดิมฮะ
เป็นเห็ดเข็มทองทอดนะคะ นี่ มีสองรสค่ะ เขาก็ทำการเขย่าเขย่านะคะ นี่
ครับขอบคุณครับ
อันนี้เห็ดค่ะทุกคน นี่ อ่า นี่ค่ะ อ่า เขาก็จะใส่นี่นะคะ น้ำหมัก
<laughs>
นี่ ใส่ลงไปจ้ะ นี่ นี่ อ่า อ๋อ
แล้วมันเข้ากัน
ก็ต้องแบบคลุกให้เข้ากันนะคะ
ใช่ ถ้ามันงั้นมันเห็ดมันจะเหี่ยว
อืม อันนี้แป้งก็คือคลุกรสชาติมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
แป้งไม่ได้มีรสชาติครับ
อ่ะไม่มีรสชาติเหรอแล้วที่เขาไม่คลุกผงไปอ่ะ
ใช่ครับ มันอร่อยเอง
ฮะ
มันอร่อยเอง
อร่อยเอง
เห็ดมันจะสุกไวมากครับ
อ๋อเห็ดสุกไวเพราะว่ามันมันบางด้วยเนาะสวัสดีพ่อค้าที่ทอดด้วยนะคะ
ใช่
ทำกันอยู่สองคนเหรอคะ
ครับ
นี่ ตอนนี้ก็คือนี่ กำลังทอดนะคะเห็ดเข็มทองค่ะ ถ้าช่วงคนเยอะๆนี่ต้องทอดสองเตาเลยใช่ไหมคะเออนี่นี่เห็ดเข็มทองนะคะเขาก็ทำการกระจายกระจายนะคะ ใช้เวลาทอดนานไหมจ๊ะพ่อค้า
ถ้าเป็นเห็ดประมาณห้านาทีถึงสิบ
ห้านาทีถึงสิบนาทีนะคะแล้วขายกันมานานหรือยังอะคะ
อีก
หนึ่งปีนะคะอ๋อ อ๋อช่วงโควิด โอ้ แล้วทำไมถึงได้มาเปิดร้านเป็นเห็ดเขย่าลุงจันทร์นะคะเขย่า
ที่จริงมันเป็นแฟรนไชส์ของพี่ชายครับ
ค่ะ
แล้ว ก็เลยแบบสนใจก็เลยเอามาลองมาเอามาลองขายดู
ค่ะ
ที่เพชรบูรณ์ที่อยู่กรุงเทพครับ
อยู่กรุงเทพเหรอ
ใช่ของพี่ชายอยู่กรุงเทพ
ก็ อ๋อ ก็คือช่วงโควิดยังไงนะคะ
ช่วงโควิดแบบที่จริงผมเล่นดนตรีครับกลางคืน
อืมเป็นนักดนตรี
ใช่แล้วช่วงโควิดมันไม่มีอะไรทำไง
กลองกีตาร์หรืออะไรคะ
ร้องครับ
นักร้องโอ้ยเก่งอ่ะ
<laughs>
นี่อยากให้ร้องเพลงให้ฟังสักเพลงหนึ่งนะร้องให้ฟังหน่อยพ่อค้าเอาเจ็ดพยางค์
ใครต่อใครที่มองเข้ามา มีแต่คนนิชาที่ฉัน ในของหัวใจของเธอไว้ ประมาณนี้
โอ้ยละลายเลยอ่ะชอบพ่อค้ามาก ร้องเพลงเพราะมาก
ครับ เสียงแหบจัง
อืม อันนี้ขนาดเสียงแหบนะโอ้โห
<coughs> ยังไม่ฟื้นปีใหม่เลยเนี่ย
แล้วยังไปเล่นดนตรีอยู่ไหมคะยังอ๋อยังไปอยู่นะคะทำสองงานเลย
ไปอยู่ครับ ใช่ครับ
เก่งมากๆเลยค่ะ
กลางวันมันว่าง
อืมเก่งมากเลย
ใช่
เป็นอะไรคะ เป็นคนขายตึงโป๊ะ
เป็นคนไปดู
เป็นคนไปดูใช่ปะอ๋อเป็นลูกค้า
<laughs>
อ่าอ่านี่นี่เสร็จแล้วเดี๋ยวขอภาพค้างหน่อยนะคะอ่า หนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ นี่ น่าทานมาก เอาหนังไก่นะ
นะครับมัน
นี่ค่ะ โอ้นี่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 แป้งนะคะ
เป็นเป็นแป้งสูตรของร้านเองครับ
สูตรของทางร้านนะคะอ่า
ใช่ครับ ผสมเอง
เริ่มจากใส่อะไรคะ ใส่แป้งเข้าไปในหนังไก่เลย
ใส่ขยำเลย
ขยำเลย
ใช่
เพราะว่าผสมมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะ นี่แหละค่ะ ขยำกันอย่างนี้เลยนะคะ หนังไก่วันละกี่โลคะ เอาตลาดนี้ก่อน
ตลาดนี้มา
วันแรก
วันแรกสามสิบโล
สามสิบโลนะคะจะหมดแล้ว
ขอลอง <laughs> ขอลองหน่อย
ขอลองหน่อยนะคะ
<laughs>
ตลาดประจำนี่กี่โลจ๊ะ
ตลาดประจำอยู่สามสิบสี่สิบครับแล้วก็เห็ด
โอ้โห
เห็ดสิบสิบสองอะไรเงี้ยครับ
เห็ดสิบ โอ
แล้วก็มีพวกเอ็นพวกอะไรเงี้ยด้วย
้ อืม อ้าว ใส่แล้วจ้ะ อ่า ไฟอะไรต้องได้นะคะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช้น้ำมันเยอะไหมวันวันหนึ่งอะ
อืมน้ำมันมันจะออกมาจากมันหนังไก่อ่ะ
อ๋อ มันจะค่อยๆออกมาจากหนังไก่
ใช่ครับมันรีกันไปรีกันมาอย่างเงี้ยนะ
อ๋อ เออ ดีจังเลย
ถ้าเห็ดถ้าเห็ดขายได้เยอะ น้ำมันก็จะหมดเร็ว
อ่า
แต่ถ้าหนังไก่ขายได้เยอะน้ำมันก็จะเพิ่มเยอะอะไรเงี้ยครับมันจะหมุนอยู่แค่เนี้ย
อืมค่ะ ค่ะ หนังไก่นี่ประมาณกี่นาทีจ๊ะพ่อค้า
สิบห้าถึงยี่สิบครับ
สิบห้าถึงยี่สิบนาทีนะคะ หนังไก่นี่หั่นเองหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเขาหั่นให้คะ
หั่นเองครับ
หั่นเองเลยนะ เออ ต้องให้ได้ชิ้นที่พอดีใช่ไหมคะ
ใช่
อ่า นี่ อันนี้คือสุก
ถูกแล้ว
สุกแล้วนะคะ เนี่ยพร้อมทาน นี่ ขอภาพค้างหน่อยนะจ๊ะพ่อค้า อ่า นี่
รอให้มันเย็นก่อน
อืม รอให้เย็นก็จะกรอบมากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อืม อ๋อ น่าทานค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบเอ็นกระดูกนะคะ เดี๋ยวเราจะชิมกันทุกอย่างเลยวันนี้ว่า อันไหนอร่อยบ้างนะคะ หนังไก่ค่ะ หนังไก่ แล้วก็อันนู้นเป็นไก่นะคะ อันนั้นเป็นอะไรคะถาดแรก
เป็นไก่
อ๋อ เอ็นเต้นะคะ อันนี้เป็นผงของทางร้าน อันนี้ อันนี้ผงอะไรคะ ผงสูตรของทางร้าน
ผงสูตรดั้งเดิมของทางร้านนะ
อ่า อันนี้เป็นผงนะคะ แล้วก็อีกอันหนึ่งอะคะ อ่า
ชีสทั่วไป
อ่า เปิดให้ดูหน่อยค่ะ นี่ อ๋อ ชีสจะหมดแล้ว ชีสก็ขายดีนะ ยี่สิบค่ะ อ่า ห้าสิบบาทนะทุกคน เดี๋ยวดูกันเลยค่ะ โอ้ อ่าเขย่านะคะ ห้าสิบบาทค่ะ เขาก็จะโรยผงนะคะ นี่ นี่คือแบบคลุกผงเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่านะคะ อ่า หนังไก่ห้าสิบบาทเลยนะทุกคนเด็กก็ชอบนะ เด็กก็ชอบคนโตก็ชอบนะคะ อ่า ใครมาที่เขาค้อนะคะมาเจอตลาดนัดวัดแคมป์สนนะคะก็ขอเชิญร้านนี้ได้เลยนะคะเป็นกำลังใจให้กับวัยรุ่นสร้างตัวนะคะทุกคน ไม่ต้องเขย่านะคะอืม อันนี้อะไรเอ็นกระดูกอ่อนเออกระดูกอ่อนนะคะไม่เขย่า คือไม่เขย่าก็มีรสชาติอยู่แล้วใช่ไหมคะ หมักมาเรียบร้อยแล้วนะคะ คือไม่ต้องเขย่าก็อร่อยนะคะ อืม
แบบนี้ขายไงอะคะ
ชุดละยี่สิบค่ะ
เอาสี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบ
เขย่าชีสค่ะ
เขย่าชีสค่ะทุกคน อ่า อืม สี่สิบนะคะ อ้าวพ่อค้าไม่พอใจแถมอีกนะ อ้าวนี่ค่ะอ่า ดูพ่อค้าเขย่าอ้าว โอ้ได้ไม่น้อยเลยทุกคน นี่นะคะอ่าต่อไปเป็นเอ็นไก่จ้ายี่สิบบาทดูดิให้พูนเลยอะ นี่ ยังไม่พอเติมอีกอะฮะ อ๋อสามสิบเหรอเอ็นไก่สามสิบเนาะพูดผิดเลยขอโทษค่ะ มียี่สิบมีสามสิบเหรอจ๊ะ อืม ถ้าพูดผิดราคาผิดเลยพ่อค้าบอกด้วยนะจ๊ะ น่า หนังไก่ยี่สิบหรือสามสิบ ยี่สิบอันเนี้ยอ๋อยี่สิบมี อ๋อมีเอ็นไก่นะคะเอ็นไก่สามสิบอันเนี้ยยี่สิบ อ้าว นี่ อ่า ค่ะได้ <laughs> โอเคนี่ อันนี้คลุกเป็นผง อ่าของทางร้านนะคะ อืม ว่าไปขายดีมากเลยนะวันแรกอ่ะเอาเรื่องเลยนะคะ อ้าวนี่นี่ กระดูกอ่อนไก่ค่ะ เป็นคลุกผงธรรมชาตินะคะ ธรรมชาติคือทางร้านนะสูตรทางร้านเอออุ้ยเห็ดไว้สุกไวจริงๆด้วย นี่ นี่ ทั้งหมดกี่บาทคะยี่สิบหกสิบ ร้อยหนึ่งพอดีเลยเหรอ อ่า โอเคค่ะเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยนะคะขอเป็นอันนี้ก่อนแล้วเอ็นไก่ เอ็นไก่ก็จะเป็นคลุกชีสนะคะนี่ดู นี่ สีสันก็จะออกสีส้มๆหน่อยนะคะ อย่างนี้เลย กินเลยค่ะ อืม มีรสหวานนิดๆหอมชีสค่ะ อืม เอ็นไก่กรึบนะคะทุกคน กรอบกรอบของแป้งอ่ะแล้วก็กรึบ อืม ดีดี ต่อไปเป็นหนังไก่ทอดนะคะอันนี้ก็จะเป็นชีสเหมือนกันค่ะ นี่ กินเลย อืม กรอบมาก อืม อืม อันนี้อร่อยมากเลยอ่ะ หนังไก่นะต้องสั่งอร่อย อืมกรอบ อืม อืม ขายดีมาก เห็ดเขย่าค่ะ เป็นรสของดั้งเดิมของทางร้านนะคะ นี่รสนี้จะออกแบบเผ็ดๆนัวๆ อืม อืม รสนี้อร่อย รสธรรมชาติอะรสดั้งเดิมของทางร้าน อืม เผ็ดดีมาก อืม คู่ของเขามีความเผ็ดเค็ม หวานหอม ไม่หวานมากนะ อืมอร่อย อืม ดี ทานกับเห็ดเข้ากันมากค่ะโมชอบเห็ดทอดมากอืม ต่อไปนะคะจะเป็นกระดูกไก่อ่อนค่ะ คลุกผงดั้งเดิมของทางร้านค่ะ อืม อืม เป็นกระดูกอ่อนเลย อืม แป้งกรอบกระดูกอ่อนกรึบๆอืม เคี้ยวเพลินเกินห้ามใจ อืม รสดั้งเดิมของเขาอร่อยนะทุกคน อืม โมชอบรสดั้งเดิม เค็มเค็มเผ็ดเผ็ดหอมหอมนะคะ อืม กินเพลินเหมือนกันนะ อืม ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์หน่อยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ คนเยอะมากเลยดูดิ โอ้ คนเยอะ
ช่องมามาจะพาไปกินพาคุณไปชิมอาหารอร่อยไม่ว่าจะอยู่ตามซอกซอยในแห่งไหน ช่องที่มีสาระดีๆของกินที่คุณถูกใจอย่าลืมกด subscribe ช่องโมมากิน Channel